มีเด็กร้องไห้อยากได้ตู้เย็นของเล่นค่ะ วันนี้ daddy เขาก็เลยซื้อมาเซอร์ไพรส์ค่ะ แต่ระหว่างที่น้องนอนนะคะ จนน้องตื่นค่ะ น้องก็หัวฟูนิดนึงค่ะ แต่น้องก็จะงงว่าใครซื้อมาให้หนู แล้วแม่ก็บอกว่า daddy เอง เขาก็ดีใจอยู่นะคะ <laughs>
แม่จ๋า
ตู้เย็น
แม่ที่เบื่อไฟ
ตู้เย็นอันนี้ก็จะมีหลายอย่างนะคะ ของที่เขาแถมมาเนาะ แล้วก็รวมไปถึงสามารถเปิดได้จริงนะคะ เป็นสองประตู แล้วก็มีหนึ่งถาดด้วยนะ แล้วก็มีตะกร้า มีครีม มีถาดให้ค่ะ ของเล่นเขาน่ารักนะ แล้วก็มีที่กดน้ำค่ะ แล้วเขาก็จะมีแก้วให้ แล้วก็มีก้อนน้ำแข็งเล็กๆให้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันไหนแม่มาถ่ายให้ดูนะ